โอ้ยเหม็นควันบุหรี่มากเลยค่ะช่วงนี้ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะก็คือหมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของควันบุหรี่นะคะ ที่มีผลยังไงกับลูกเราบ้างเนาะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยนะคะ ควันบุหรี่เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเดินไปทางไหนเนี่ยก็จะเห็นคน ที่สูบบุหรี่เนี่ยเจอได้ค่อนข้างที่จะบ่อยๆเนาะในสังคมไทยข้างนอกข้างในบ้านนะคะ นี่ก็วันนี้ก็คือสิ่งที่จะมาอธิบายให้ฟังก็คือ การสูบบุหรี่เนี่ยมันทำให้แบบเด็กเราอะได้รับผลกระทบอะไรบ้างทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยควันบุหรี่นะคะมีผลมันมีสารพิษอะไรอยู่ในควันบุหรี่บ้าง คือสารพิษในควันบุหรี่มันมีเยอะมากมายเลยนะคะ คือมันเกิดจากการที่เกิดจากในตัวของบุหรี่เองเนี่ยมาจากในตัวแท่งบุหรี่เนาะร่วมกับการที่แบบมีการเผาไหม้นะคะแล้วก็ไม่ผ่านตัวกรองใดๆในตัวบุหรี่เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสารพิษมากมายเลยเนาะจริงๆมีประมาณ 7,000 กว่าชนิดนะคะแต่ว่าที่เรา รู้จักกันดีเนี่ยก็คือมันก็จะมีไม่กี่ชนิดที่เราได้ยินชื่อกันคล่องหูนะแต่จะบอกก่อนว่าไอ้ 7,000 ชนิดเนี้ยก็คือเกือบ70 ชนิดเลยนะคะที่มันจะเป็นสารที่แบบอันตรายแล้วก็ก่อให้เกิดแบบมะเร็งได้นะคะอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวหมอจะมาพูดคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับแบบสารที่เราเคยได้ยินเนาะที่มันเป็นองค์ประกอบที่มันค่อนข้างอันตรายนะคะก็สารหลักเลยของในบุหรี่แล้วก็ควันบุหรี่เนี่ยนะคะก็คือนิโคตินเนาะทุกคนคงเคยได้ยินชื่อเนาะนิโคตินมันก็จะมี ฤทธิ์อะไรบ้างคือตัวของสารนิโคตินเองมันจะออกฤทธิ์ในการกระตุ้นสมองนะคะแล้วก็ระบบประสาทส่วนกลางมันจะทำให้หัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยมีการสูบฉีดที่แรงขึ้นเนาะคือตรงนี้มันก็จะทำให้ เกิดภาวะของโรคหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตสูงได้นะคะ อันต่อมาก็คือสารทานะทอทหารสระอารอเรือกลันนะคะทรานะตัวนี้มันจะไปจับที่ปอดนะคะแล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งปอดแล้วก็ถุงลมโป่งพองนะคะซึ่งก็ค่อนข้างอันตรายเนาะเราก็เคยได้ยินอยู่แล้วใช่ไหม อันต่อมาก็คือสารคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะคาร์บอนมอนอกไซด์เนี้ยพูดง่ายๆมันก็คือควันรถยนต์นะคะคือตัวนี้มันจะไปขัดขวางการลำเลียงออกซิเจนนะคะคือมันจะไปจับกับตัวของเม็ดเลือดแดงเนี่ยทำให้คนที่สูบเนี่ยมันได้รับออกซิเจนน้อยลงเพราะว่าเม็ดเลือดแดงมันจะมีหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายคราวนี้พอไอสารนี้มันไปเกาะแน่นกับเม็ดเลือดแดงเลยทำให้ออกซิเจนนะที่เรารับเข้ามา มันไม่สามารถที่จะแบบไปเกาะเม็ดเลือดแดงแล้วไปสู่ส่วนต่างๆร่างกายได้ มันก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในสภาวะที่แบบเหมือนออกซิเจนในร่างกายต่ำตลอดเวลาเนาะ อันนี้ภาวะที่ออกซิเจนในร่างกายต่ำเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรบ้าง มันก็จะทำให้เกิดภาวะของเลือดข้นนะคะ เลือดหนืดเนาะ มันก็ผลเสียก็คือมันก็จะทำให้ร่างหัวใจเนี่ยมันก็ต้องแบบเหมือนกับต้องสูบฉีดเลือดแรงขึ้นในการที่จะแบบขนส่งเอาออกซิเจนเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายเนาะ อันต่อมาก็คือสารไฮโดรเจนไซยาไนด์ ตัวนี้น่ากลัวมากเลยเพราะว่ามันคือจริงๆมันเป็นสารพิษที่ใช้ในการทำสงครามสมัยก่อนเลยนะคะ คือ ตัวสารเนี้ยมันจะทำให้เกิดอาการไอนะ ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความผิดปกติที่หัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ ก็แบบเป็นเหมือนอาวุธชีวภาพ อาวุธสารเคมีสมัยก่อนเนาะก็อันตรายนะคะ อันต่อมาก็คือไนโตรเจนไดออกไซด์นะคะ ตัวนี้ทำให้เกิดภาวะถุงลมโป่งพอง แล้วก็อันต่อมาก็คือสารแอมโมเนีย แอมโมเนียเนี่ยมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองเนื้อเยื่อนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะทำให้เกิดภาวะการแสบตา แสบจมูกเนาะ ก็จะเกิดภาวะของพวกทางเดินหายใจอักเสบ ยกตัวอย่างเช่นหลอดลมอักเสบเป็นต้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆ คือไซยาไนด์ก็คือสั้นๆ คือยาเบื่อหนูนะคะ สารนี้ถ้าเกิดเราได้รับไปในปริมาณที่มากเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเป็นอัมพาตแล้วก็หยุดหายใจได้เนาะ จะเห็นว่าสารเคมีเยอะมากเลยในควันบุหรี่นะคะ แต่ว่าที่ยกมามันก็คือจะเป็นตัวที่แบบเราเจอกันบ่อยๆนะคะ ซึ่งหลักๆเลยก็คือแต่ละตัวมันก็จะออกฤทธิ์เนี่ยหลักๆก็คือเกี่ยวกับปอด แล้วก็เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดค่ะ ควันบุหรี่นะคะ จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าควันบุหรี่มันมี3แบบเนาะ ควันบุหรี่แบบแรกก็คือเขาเรียกว่าควันบุหรี่มือหนึ่งนะคะ มันก็คือควันที่ผู้สูบเนี่ยรับเข้าไปในร่างกายนะคะ คือแบบเอฟเฟกต์ต่อเราโดยตรง อันที่2ก็คือควันบุหรี่มือ2ควันบุหรี่มือ2นี่หมายถึงว่าคนที่สูบบุหรี่อ่ะพ่นควันออกมาให้แก่คนรอบข้าง คนรอบข้างเนี่ยเขารับควันเข้าไปเขาก็จะเรียกว่าเป็นการ รับควันบุหรี่มือ2นะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือควันบุหรี่มือ3อันนี้ก็หลายๆคนคงไม่เคยได้ยินนะ ถ้าไม่ได้ไปศึกษากันเนาะ จริงๆควันบุหรี่มี3มือ มือที่3เนี่ยมันหมายถึงว่าควันบุหรี่ที่คนที่สูบบุหรี่เนี่ยพ่นออกไปแล้วเนี่ย ควันนี้มันไปเกาะตามสิ่งแวดล้อมในบ้านนะคะ อันนี้เขาเรียกควันบุหรี่มือ3เนาะ จริงๆในควันบุหรี่นะคะ เหมือนที่กล่าวมาข้างต้นคือมันมีสารพิษเนี่ย สารอันตรายเนี่ยประมาณเกือบ 7,000 ชนิดเนาะ แต่ว่าที่มันก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยจะมีประมาณ 70 ชนิดใช่ไหมคะ คราวนี้เขาก็บอกว่า สารพิษพวกนี้มันจะลอยอยู่ในอากาศ สมมุติเราสูบบุหรี่เนาะ แล้วก็สารทั้งหลายเนี่ยสารควันพวกสารพิษพวกนี้มันจะลอยอยู่ในอากาศเนี่ยอยู่ได้นาน 5 ชั่วโมงนะคะ ถึงแม้มันจะไม่มีกลิ่นแต่มันจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานถึง 5 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็หากควันบุหรี่เนี่ยเป็นควันบุหรี่มือ 3 ก็คือเราอะสูบแล้วเราพ่นควันแล้วควันไปเกาะตามเฟอร์นิเจอร์ตามอุปกรณ์ในบ้านเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ เพราะว่าสารที่ไปเกาะเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นสารพวกไฮโดรคาร์บอนเนาะ ซึ่งมันจะเป็นกลุ่มของพวกปิโตรเลียมกลุ่มน้ำมันนั่นเอง มันจะมีความหนืดสูงนะคะ แล้วมันก็มีคุณสมบัติในการยึดผิวดีมากนะคะ ซึ่งแบบเช็ดก็เช็ดไม่ออกเนาะ ทำความสะอาดยังไงกลิ่นมันก็ยังติดอยู่นะคะ นอกจากว่าจะเอาไออุปกรณ์นั้นนะทิ้งออกไปนอกบ้านถึงจะทำลายมันได้ค่ะ ถ้าหากคุณแม่นะคะสูบบุหรี่ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ย สารพิษที่จะส่งไปหาลูกเนี่ยหลักๆก็จะมีสารนิโคติน คาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็ทานะคะ คือมัน3สารเนี่ยมันจะส่งผลให้แบบมี เอฟเฟกต์กับลูกก็คือเกี่ยวกับขัดขวางการพัฒนาของเซลล์ประสาทนะคะของเด็กแล้วก็ยังขัดขวางในการที่จะส่งเลือดไปเลี้ยงทารกเนาะก็คือจะทำให้เลือดเนี่ยผ่านรกไปเลี้ยงลูกได้น้อยลงนะคะคราวนี้พอ เลือดผ่านไปหาลูกได้น้อยลงสารอาหารไปหาลูกได้น้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้เด็กเนี่ยได้รับภาวะแบบขาดสารอาหารในท้องเนาะขาดออกซิเจนในท้องนะคะอันนี้ก็จะส่งผลทำให้น้องเนี่ยจะมีภาวะคลอดมาน้ำหนักตัวน้อยไม่โตนะคะแล้วก็มีปัญหาการคลอดก่อนกำหนดได้นะคะอันนี้ มีการศึกษาวิจัยพบว่าการที่แม่สูบบุหรี่เนี่ยจะส่งผลทำให้ลูกเนี่ยเกิดภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ได้และส่งผลระยะยาวต่อเด็กก็คือเด็กในท้องเนี่ยมีออกซิเจนน้อย อาหารน้อยนะมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของเซลล์การพัฒนาสมองนะคะก็ทำให้ระยะยาวเนี่ยน้องกลุ่มเนี้ยก็จะมีสติปัญญาที่ด้อยกว่าเด็กแบบปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเรียนนะคะรวมถึงก็จะมีปัญหาในเรื่องของสมาธิหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องของภาวะสมาธิสั้นนะคะหรือว่าซนก้าวร้าวเนี่ยได้มากกว่าเด็กอื่นๆเนาะ ในส่วนของคุณพ่อเองที่สูบบุหรี่ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยก็คือคุณพ่อสูบแล้วก็คุณแม่รับบุหรี่เป็นบุหรี่มือสองหรือบุหรี่มือสามเนี่ยนะคะก็คือ พอแม่เขารับควันบุหรี่พวกนี้เข้าไปอ่ะมันก็จะผ่านแม่ไปสู่ลูกได้เหมือนกันเนาะมันก็จะผลมันก็เอฟเฟกต์มันก็เหมือนกับการที่คุณแม่สูบบุหรี่เองนี่แหละค่ะก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่สูบเนี่ยเอฟเฟกต์ต่อลูกก็เหมือนกันนะคะ ค่ะ สำหรับลูกเราเนี่ยนะคะจะรับบุหรี่มือหนึ่งเนี่ยควันบุหรี่มือหนึ่งเนี่ยก็คือจริงๆเด็กก็คงจะไม่ไปสูบบุหรี่เองเพราะนั้นควันบุหรี่มือหนึ่งเนี่ยเด็กก็คงไม่ได้รับหรอกแต่เด็กอาจจะไปรับควันบุหรี่เนี่ยมือสองก็คือจากบุคคลใกล้ตัวที่สูบบุหรี่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เนาะปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานะคะคือมาสูบบุหรี่เนาะแล้วเด็กแบบอยู่ในบริเวณนั้นยกตัวอย่างเช่นการสูบบุหรี่แล้วเด็กนั่งเล่นอยู่ข้างๆเราพ่นควันบุหรี่หรืออาจจะเป็นแบบนอกบ้านเด็กกำลังวิ่งเล่นอยู่แล้วเราสูบบุหรี่นอกบ้านเนาะแต่ว่าเด็กก็สูดควันเข้าไปอันนี้ก็คือถือว่าได้รับบุหรี่มือสองเหมือนกันนะคะคือ เวลาหรือว่าเวลาเราพาลูกไปข้างนอกบ้านไปร้านอาหารอะไรเงี้ยนั่งกินข้าวแล้วแบบโต๊ะข้างๆสูบบุหรี่เนี่ยมันก็เอาควันบุหรี่เข้าตัวลูกเป็นควันบุหรี่มือสองได้เหมือนกันค่ะ ควันบุหรี่มือสามนะคะมันก็คือหมายถึง ควันบุหรี่ที่เรา สูบแล้วคราวนี้มันก็ติดตามเฟอร์นิเจอร์ตามพื้นบ้านนะคะก็คือยกตัวอย่างเช่นการที่แบบคุณพ่อไปสูบบุหรี่นอกบ้านแล้วคราวนี้ควันบุหรี่เนี่ยมันติดตามเสื้อผ้ามาเข้ามาในบ้านปุ๊บมานั่งบนโซฟาหรือไปจับโต๊ะเนาะคือควันบุหรี่สารเคมีที่ตกค้างเนี่ยมันก็ เกาะตามอุปกรณ์ตามแบบข้าวของเครื่องใช้ในบ้านอันนี้ก็คือควันบุหรี่มือสามนะคะคือหรือแม้กระทั่งว่าบางทีเราออกไปสูบบุหรี่เข้ามาไม่ทันได้ล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าลูกมาหอมอันนี้ก็คือถือว่าน้องได้รับควันบุหรี่มือสามหมดเลยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยควันบุหรี่มือสามเนี่ยน่ากลัวมากเลยเพราะว่าเราอะคือเหมือนกับไม่ค่อยได้ระมัดระวังเท่าไหร่หรอกคือเข้าใจว่าบางคนแบบยังติดบุหรี่อยู่ไปสูบนอกบ้านแต่เข้ามาไม่ได้แบบคลีนร่างกายดีๆทำความสะอาดร่างกายดีๆพวกควันบุหรี่พวกนี้มันก็เกาะตามแบบเฟอร์นิเจอร์ตามอุปกรณ์ตามพื้นบ้านนะคะหรือแม้กระทั่งแบบบางทีเราสูบบุหรี่เสร็จเนี่ยเข้ามาในบ้านเนาะเรานั่งลงกับพื้นบ้านจะเล่นกับลูกลูกคานมาหาเราอย่างเงี้ยค่ะคือระยะทางที่ลูกคานมาเนี่ยมือลูกแบบแปะตามแบบตามพื้นเนาะมันก็จะสามารถที่จะรับเอาควันบุหรี่ที่แบบเราแบบเอาเข้ามาในบ้านได้หมดเลยนะคะจะเห็นว่าควันบุหรี่มือสามเนี่ยค่อนข้างอันตรายแล้วก็รุนแรงและที่สำคัญคือเหมือนที่กล่าวมาข้างต้นคือมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานเป็นปีค่ะ ก็คือระยะสั้นเนี่ยคือมีงานวิจัยนะคะพบว่าในระยะสั้นเนี่ยเด็กที่ ได้รับควันบุหรี่เนาะก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไหลตายหรือว่า SIDS นะคะแล้วก็ สูงกว่าเด็กที่ไม่ได้รับควันบุหรี่เนาะแล้วมันก็จะเพิ่มเนี่ยในโอกาสในการเป็นโรคที่เกี่ยวกับปอดทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นปอดบวมหลอดลมอักเสบหลอดลมไวเนี่ยมากกว่าเด็กที่แบบอยู่ในบ้านที่ปกตินะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยก็จะแบบมีปัญหาเรื่องของไม่สบายเป็นหวัดบ่อยมีการติดเชื้อทางเดินหายใจได้บ่อยเมื่อเทียบกับบ้านที่ไม่ได้สูบบุหรี่เนาะอันนี้ เด็กที่มีอาการหอบหืดอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สูบบุหรี่มันก็จะยิ่งกระตุ้นทำให้โรคหอบหืดเนี่ยมันเป็นไม่หายง่าย หรือว่ามีความกำเริบรุนแรงได้บ่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ ลูกเป็นหวัดเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสูบบุหรี่เนาะมันจะไม่ใช่หวัดธรรมดาแล้ว คือเป็นหวัดมันจะต้องมีหอบมีหลอดลมอักเสบอะไรตามมาตลอดนะคะ เทียบกับบ้านที่ไม่มีสิ่งแวดล้อมในบุหรี่เนี่ยคือถ้าเป็นหวัดก็มักจะเป็นแค่หวัดเฉยๆนะอันนี้ในระยะยาวเนี่ย จะเพิ่มความเสี่ยงอะไรได้บ้างนะคะ การที่เราเนี่ยรับควันบุหรี่มือ2มือ3นะคะ หรือว่ามือ1ที่เราสูบเองเนี่ยค่ะ มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือว่าความดันโลหิตสูงนะคะ รวมถึงพวกโรคปอดเรื้อรัง โรคหูชั้นกลางอักเสบนะคะ แล้วก็โรคภูมิแพ้อีกด้วยเนาะ ในเด็กเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กด้วยนะคะ คืออธิบายจากการที่สารเคมีเนี่ยเด็กสูดเข้าไปเนาะควันบุหรี่มือ2หรือมือ3คุณพ่อคุณแม่สูบบุหรี่เด็กรับควันบุหรี่เข้าไป พวกนี้มันจะไปมีผลกับสมองของเด็กนะคะ จะทำให้แบบน้องเนี่ยพัฒนาทางสมองเนี่ยน้อยลง อาจจะมีเรื่องของสติปัญญาด้อยกว่าเด็กทั่วไป รวมถึงจะมีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิสั้น อารมณ์ก้าวร้าว หรือมีการใช้ความรุนแรงนะคะ คือตัวควันบุหรี่นะคะ โดยเฉพาะตัวคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็นิโคตินนะคะ คือถ้าเกิดเราทารกเนี่ยรับควันบุหรี่ตั้งแต่แบบคุณอยู่ในครรภ์เลย คือคุณพ่อสูบบุหรี่ หรือคุณแม่สูบบุหรี่เองเนี่ย มันก็จะมีผล ทำให้น้องเนี่ยมีการหยุดการเจริญเติบโต น้ำหนักตัวน้อยคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ แล้วมันก็ยังจะมีผลกับสมองเด็กนะคะทำให้น้องเนี่ย พัฒนาการทางสมองเนี่ยช้ากว่าเด็กอื่นๆ คลอดมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของพัฒนาการที่ด้อยนะคะ แล้วก็สติปัญญาต่ำได้เนาะ ซึ่งตรงนี้มันไม่หายขาดนะคะ นอกจากว่ามันจะมีการบำบัดฟื้นฟู ซึ่งมันก็จะช่วยได้แค่ระดับหนึ่งไม่ได้หายขาดเนาะ คราวนี้หากเด็กสูดดมตอนออกมาจากท้องแล้วเนี่ย ก็คือหมายถึงเด็กรับควันบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่มือ2มือ3นะคะ ตามอุปกรณ์ตามบ้านตามเฟอร์นิเจอร์ที่คุณพ่อคุณแม่ไปสูบกลับเข้ามาในบ้านไม่ทันได้ล้างมือได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วควันมันหรือว่าสารเคมีมันไปเกาะตามเฟอร์นิเจอร์แล้วเด็กเนี่ยไปคานเอามือเข้าปากรับเชื้อเข้าไปพวกนี้นะคะ คือมันจะมีผลกับสมองเด็กด้วยนะคะ จริงๆมันจะทำให้เรื่องของพัฒนาการเด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาบกพร่องหรือว่า IQ ต่ำนะคะ ระยะยาวก็จะทำให้เกิดภาวะสมาธิสั้นได้ หรือว่าเกิดเรื่องของภาวะซนหุนหันพลันแล่นอยู่ไม่นิ่งขาดความยับยั้งชั่งใจได้นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดเรื่องของพฤติกรรมก้าวร้าว แล้วก็ต่อต้านสังคมได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อธิบายว่าตั้งแต่แบบน้องอยู่ในครรภ์เนาะแล้วแบบได้รับควันบุหรี่มือสองนะคะ คือคุณพ่อสูบบุหรี่หรือคนรอบบ้านคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสูบบุหรี่แล้วคุณแม่รับเอาควันเข้าไปเนาะไอ้ควันบุหรี่นี้ก็จะไปมีผลกับเด็กเนี่ยคือเหมือนที่อธิบายข้างต้นก็คือทำให้ รกมันไม่สามารถที่จะลำเลียงสารอาหารไปหาเด็กได้ดีนะคะ มันก็ทำให้เด็กเนี่ยเกิดภาวะขาดสารอาหารตั้งแต่ในท้องน้ำหนักตัวน้อยคลอดก่อนกำหนดเนาะซึ่งเด็กกลุ่มนี้คลอดออกมาเนี่ยมันอาจจะต้องมีภาวะที่จะต้องมีการกู้ชีพนะคะ หรือว่าช่วยหายใจต้องอยู่ ICU ต้องให้น้ำเกลือเนาะอาจจะต้องให้ออกซิเจน ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ซึ่งภาวะที่บอกมาข้างต้นทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับเรื่องของพัฒนาการน้องได้นะคะ ก็คือพวกนี้มันจะทำให้แบบเด็กอาจจะแบบมีการช้าในพัฒนาการหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ด้านสังคมหรือด้านภาษาเนาะเพราะว่าเหมือนกับเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องมีการกระตุ้นพัฒนาการกันนะคะ หรือว่าการที่แบบต้องใส่ท่อช่วยหายใจนานๆ พวกนี้มันก็ทำให้แบบเด็กอาจจะไม่ได้รับการกระตุ้นพัฒนาการที่เหมาะสมทำให้พัฒนาการช้านะคะก็เลยอธิบายว่าการที่รับควันบุหรี่เนี่ยมันมาจากตรงนี้นี่เองที่ทำให้ลูกเราช้ากว่าเด็กคนอื่นเนาะอีกอันนึงก็คือในเรื่องของการที่ เด็กรับควันบุหรี่เนี่ยมันจะทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลง เพราะว่าน้องเนี่ยเวลาป่วยมันจะไม่ได้ป่วยปกติเหมือนเด็กทั่วไปที่เป็นหวัดไม่สบายไอจามน้ำมูกก็แค่หวัด แต่จะเป็นหวัดที่หวัดลงปอดหวัดหลอดลมอักเสบหวัดหอบแบบนี้ค่ะ คือทำให้น้องเนี่ยต้องมีการเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ หาหมอบ่อยๆ ติดเชื้อให้ยาฆ่าเชื้อ อาจจะต้องแบบมีการเข้าเรียนช้า ไม่ได้เข้าเรียนตามวัย หรือว่ามีการต้องหยุดโรงเรียนบ่อยเพราะเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะส่งผลกับคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องเองค่ะ ค่ะคือเมื่อมีคนในบ้านสูบบุหรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวญาติพี่น้องสูบเนี่ยคือเด็กที่เติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่สูบบุหรี่เนี่ยเขาจะเห็นว่าการสูบบุหรี่มันเป็นเรื่องปกติเนาะเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบสามารถที่จะทำได้นะคะ มันก็จะทำให้แนวโน้มเนี่ยเมื่อเด็กเข้าสู่วัยรุ่นวัยอยากลองเนี่ยก็จะมีแนวโน้มในการที่จะสูบบุหรี่หรือติดบุหรี่ได้มากกว่าเด็กคนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้มีการสัมผัสบุหรี่อยู่บ่อยๆนะคะ อันนี้เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะคิดว่าการสูบบุหรี่มันแบบเฮ้ยมันน่าลองมันเจ๋งเหมือนกับมันเป็นเรื่องแบบการท้าทายจะก้าวไปสู่เป็นผู้ใหญ่เพราะนั้นคือกลุ่มนี้ก็จะติดบุหรี่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยพบว่า ถ้าคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยสูบบุหรี่แล้วเด็กที่ถูกเลี้ยงในสิ่งแวดล้อมนั้นมีแนวโน้มที่จะติดบุหรี่มากกว่า เด็กอื่นเนี่ยมากถึง3เท่าเลยนะคะ แล้วก็มันจะนำมาซึ่งการติดสารเสพติดอื่นๆง่ายขึ้นด้วยค่ะ หากเด็กที่แบบได้รับควันบุหรี่นะคะ มันก็จะส่งผลกระทบเกี่ยวกับปอดเนาะโดยตรงเลยนะคะ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นที่เคยเจอมามันก็คือเด็กที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในบ้านเนี่ยสูบบุหรี่นะคะ เวลาน้อง จะเจ็บป่วยก็จะรู้สึกว่าจะเจ็บป่วยบ่อยกว่าเด็กอื่น โดนอากาศเปลี่ยนหน่อยไม่สบาย วิ่งเล่นหน่อยก็จะรู้สึกไม่สบายเจ็บป่วยบ่อยแล้วพอเจ็บป่วยบ่อยเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแค่หวัดธรรมดา มันจะแบบมีอาการหอบต้องพ่นยานะคะ ต้องแบบรักษาในโรงพยาบาล ต้องให้ยาฆ่าเชื้อต้องแบบ ใช้เวลาดูดเสมหะข้อปอดพ่นยากันนะคะ แล้วก็พอป่วยนิดๆหน่อยๆก็จะหอบง่ายเนาะ อันนี้คือที่เจอใน ที่เจอบ่อยๆเลยนะคะ คือจะเป็นในลักษณะนี้เนาะ แล้วก็มันส่งผลกระทบระยะยาว เพราะเด็กที่หอบบ่อยตอนเด็กๆเนี่ย แล้วก็ มันจะมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคหอบหืดในตอนโตได้นะคะคำว่าโรคหอบหืดเนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาที่เราไปวิ่งเล่นหรือแม้กระทั่งแบบไปโดนฝุ่นโดนอากาศเย็นก็จะเกิดอาการเหนื่อย หายใจมีเสียงนกหวีดเกิดภาวะแน่นหน้าอกขึ้นมานะคะ ก็ต้องใช้ยาพ่นเป็นประจำต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นประจำนะคะ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างน่ากลัวมากเลยเนาะและยิ่งในปัจจุบันนี้ที่มีภาวะของโรคไวรัสโควิดระบาดเนี่ยคือเด็กกลุ่มที่ปอดไม่แข็งแรง มีปัญหาเรื่องหอบบ่อย หรือว่ามีปัญหาปอดติดเชื้อบ่อย รวมถึงเด็กที่เป็นกลุ่มหอบหืดเนี่ย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อันตราย เพราะหากติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วเนี่ยจะอาการค่อนข้างจะรุนแรงกว่าเด็กที่ปอดปกตินะคะ เพราะนั้นก็คือ จะเห็นว่าตัวควันบุหรี่เนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงกับเด็กเลยนะคะ จาก เด็กที่บางทีแค่หวัดธรรมดาเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ใช่หวัดธรรมดาและอาจจะเป็นตรงเข่า ICU ตรงไฮออกซิเจน หรือปอดอาจจะหายไปข้างนึงปอดฝ้าไปข้างนึงเลยอันนี้เป็นประสบการณ์เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมที่น้องที่ถูกเลี้ยงด้วยควันบุหรี่อยู่นะคะ อันดับแรกเลยนะคะคือเรื่องของโรคปอดและหอบหืดนะคะ ซึ่งโรคนี้หมอก็ได้อธิบายไปตอนหัวข้อเมื่อกี้แล้วเนาะว่ามันแบบคือควันบุหรี่มันก็ส่งผลกระทบกับปอดโดยตรงนะคะ ก็ทำให้เกิดโรคหอบหืดได้เนาะอันต่อมาก็คือโรคภูมิแพ้นะคะ คือมันเกิดจากการที่มีการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจอยู่บ่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะของภูมิแพ้ ภูมิแพ้นี่หมายถึงอะไรก็คือหมายถึงโรคที่มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามเรื้อรังนะคะ แล้วก็เป็นไซนัสอักเสบบ่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นภาวะที่เกิดได้จากควันบุหรี่ทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้นะคะ อันต่อมาก็คือโรคหัวใจนะคะ ซึ่งจริงๆถ้าในเด็กเนี่ยโรคหัวใจมันก็จะเป็นตอนที่น้องโตแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นจากคุณพ่อที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนาะแบบควันบุหรี่มือหนึ่งเนี่ยแหละ มันก็จะทำให้เกิด ภาวะหัวใจได้นะคะ คือสารพิษในควันบุหรี่เนี่ยที่น้องได้รับจากคนในครอบครัวเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจมันผิดปกติ มีการสูบฉีดที่แรงขึ้นทำงานหนักขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ หรือว่าเส้นเลือดหัวใจตีบได้นะคะ อันต่อมานะคะคือโรคมะเร็งนะคะ อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวเลย เพราะว่าสารหลายๆอย่างที่อยู่ในควันบุหรี่เนี่ยเกือบ 70 ชนิดเลย มันจะก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งปอดนะคะ คือควันบุหรี่สารพิษไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่มือ 2 หรือควันบุหรี่มือ 3 นะคะ หรือควันบุหรี่มือ 1 เองนี่แหละค่ะ พอได้รับการสูดดมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนาะ มันก็ทำให้เกิดสารพวกนี้ไปอยู่ในปอด มันก็จะไปฟักตัวอยู่ในปอดนะคะ ทำให้เกิดเป็นมะเร็งปอดได้เนาะ อันนี้นอกจากนี้ตัว สารเบนซินนะคะ ที่มันอยู่ในควันบุหรี่มือ 2 ตัวนี้มันจะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะของมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้อีกด้วยนะคะ จากที่กล่าวมาข้างต้นก็จะเห็นว่าควันบุหรี่มันค่อนข้างร้ายแรงนะคะ เพราะนั้นก็คือหากคุณแม่นะคะ กำลังตั้งครรภ์อยู่เนาะคือถ้าเกิดสูบบุหรี่อยู่ก็ควรที่จะหยุดสูบบุหรี่นะคะ คุณพ่อก็เหมือนกัน ถ้าภรรยาตั้งครรภ์อยู่เนี่ยก็ควรที่จะเลิกสูบบุหรี่นะคะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันเนี่ย แม้กระทั่งคุณแม่กำลังท้องอยู่แล้วอาจจะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพี่ป้าน้าอาคนไรสูบบุหรี่แต่อยู่ในบ้านเดียวกันสิ่งแวดล้อมเดียวกันเนี่ยอาจจะต้องขอร้องให้เลิกบุหรี่เนาะคือเราควรที่จะแบบเอาตัวเองออกมาจากควันบุหรี่เพราะมันไม่เป็นสิ่งดีกับทั้งตัวคุณแม่แล้วก็น้องในท้องเลยนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นในครอบครัวที่แบบมีเด็กออกมาแล้ว แล้วเด็กเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สูบบุหรี่เลยเนี่ยคือเราควรที่จะแบบหลีกเลี่ยงให้ไม่ให้เด็กเข้าไปคุกคีหรือไปอยู่กับ สิ่งแวดล้อมที่มีควันบุหรี่อยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับที่บอกว่ามันพิษมันร้ายแรงเนาะหากจะต้องแบบไปคุกคีหรือออกไปข้างนอกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีควันบุหรี่เนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมผ้าปิดปากปิดจมูกแมสนะคะ ให้น้องเนาะเป็นแมสผ้าหรือแมสแบบ surgical mask ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะแบบหลีกเลี่ยงในการรับควันเข้าไปนะคะอันนี้ก็จะป้องกันได้ดีเลยทีเดียวเนาะหาก เรายังอยู่ในช่วงระหว่างเลิกบุหรี่ สมมุติคุณพ่อกำลังแบบจะเลิกบุหรี่แล้ว กำลังอยู่ในขั้นตอนสูบบุหรี่นอกบ้านอยู่โอเค สูบบุหรี่นอกบ้านเสร็จเนี่ยก่อนจะเข้ามาในบ้านเนี่ยขอร้องว่าอาจจะต้องล้างมือล้างหน้า แปรงฟันสระผมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้ามากอดมาหอมลูกมาจับสิ่งแวดล้อมในบ้านนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างยากเนาะในการที่จะป้องกันเพราะนั้นคือพยายามเลิกเลยจะดีกว่าค่ะ ค่ะหากแบบคนในบ้านกำลังแบบมีประสบปัญหาในเรื่องของการกำลังจะเลิกบุหรี่อยู่นะคะขั้นแรกเลยก็คือจริงๆในประเทศไทยเรามีฮอตไลน์สายด่วนนะคะเพื่อที่จะปรึกษาในเรื่องของการขอคำแนะนำในการเลิกบุหรี่นะคะคือเบอร์โทร 1600 นะคะคือเป็นสายด่วนเลิกบุหรี่เราสามารถที่จะโทรไปแล้วก็ขอคำแนะนำเบื้องต้นได้นะคะอันที่2ก็คือพยายามไม่เก็บพวกบุหรี่ไว้ในบ้านในรถหรือว่าในลิ้นชักอะไรที่เราจะไปแบบหยิบจับได้ง่ายนะคะเพื่อเป็นการที่แบบให้เราไม่ฝักใฝ่ไม่ไปหามันมาได้ง่ายเนาะอาจจะต้องแบบให้มันหายากนิดนึงซ่อนกันหลาย step นิดนึงถึงจะไปเจอประมาณนั้นเนาะ อันต่อมาก็คือหากจะสูบจริงๆนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังแบบเลิกเนี่ยก็คือขอร้องว่าสูบนอกบ้านสูบเสร็จควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำล้างมือสระผมอะไรให้เรียบร้อยเราจะต้องป้องกันใส่หมวกอะไรนิดนึงนะคะในการที่จะสูบบุหรี่เพื่อที่ควันบุหรี่มันจะไม่ได้แบบ เข้ามาติดมือติดไม้เข้ามากอดมาหอมลูกนะคะก็คือต้องจัดการร่างกายให้เรียบร้อยก่อนจะเข้าบ้านนะคะ อันต่อมาก็คือต้องขอร้องให้คนที่แบบจะมาใกล้เด็กอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกับเด็กเนี่ยขอร้องให้ว่าอย่าสูบบุหรี่นะคะก็พูดจากันดีๆเนาะแบบไม่ต้องไปอธิบายแรงว่าจะตายเป็นมะเร็งตายอะไรประมาณแต่อาจจะบอกว่ากับน้องน้องเดี๋ยวปอดไม่แข็งแรงเดี๋ยวหอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบอธิบายง่ายๆจะได้ไม่ต้องแบบไปทะเลาะกันรุนแรงนะคะและอันต่อมาก็คือพยายามเลือกใช้บริการเนี่ยสถานที่นอกบ้านที่เป็นที่ปลอดบุหรี่นะคะ ค่ะก็จะเห็นว่าหมอก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของควันบุหรี่นะคะซึ่งทุกคนเนี่ยหมอเข้าใจกันว่าควันบุหรี่มันเป็นสิ่งไม่ดีบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะแต่ว่าด้วยความที่แบบบางคนเนี่ยมันติดคือมันคือสารเสพติดเนาะมันก็จะมีการที่แบบติดต้องขวนขวายถ้าไม่ได้สูบจะหงุดหงิดอยู่ไม่ได้นะคะซึ่งปัจจุบันก็เหมือนที่บอกว่ามันก็จะมีการที่แบบในการเลิกบุหรี่มีโปรแกรมหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฮอตไลน์สายด่วนหรือว่าเป็นโครงการเลิกบุหรี่นะคะซึ่งถ้าเราตั้งใจจะเลิกได้จริงๆอะค่ะมันมีวิธีแล้วก็เราตั้งใจจริงๆเราก็จะสามารถเลิกได้นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของทั้งตัวเองและคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงเราเพิ่งคลอดออกมานะคะเราก็ไม่อยากจะให้ลูกเรามาหอบไม่สบายเป็นนู่นเป็นนี่เป็นปอดอักเสบต้องพ่นยาต้องดูดเสมหะกันประจำนะคะเพราะนั้นคือถ้าตรงนี้เลี่ยงได้เลิกได้เราควรที่จะเลิกนะคะวันนี้หมอก็อธิบายมาตรงถึงจุดนี้แล้วไม่ก็ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนชอบคลิปนี้นะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่ได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะวันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย